สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรีวิวคอนโดย่านสะพานใหม่บางเขนนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าปากซอยพหลโยธิน หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะครับ คอนโดอยู่ในซอยพหลโยธิน หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ มาชมบรรยากาศถนนพหลโยธินกันก่อนนะครับ หน้าปากซอยนะครับ มี บี ที เอส อยู่ด้านหน้าปากซอยเลยนะครับ นะครับ บี ที เอส อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ ตัวคอนโดเข้าอีกประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ จากปากซอย นะครับ บี ที เอส สถานีสายหยุดนะครับ อยู่หน้าปากซอยเลย เดินจากอีกประมาณ สิบ เมตร ยี่สิบ เมตรเองนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าคอนโดนะครับ ชื่อว่าคอนโด รีเจนท์โฮม วัน นะครับ ปากซอยพหลโยธินเข้าได้สองซอยนะครับ เข้าซอยพหลโยธิน หกสิบเจ็ด หรือ หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง ก็ได้นะครับ ทะลุได้สองซอยเลย อันนี้อยู่บรรยากาศด้านหน้าคอนโดนะครับ เข้ามาในซอยนี้ก็ยังมีคอนโดอยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในซอยนี้ก็ยังมีเครือ Regent Home เนี่ยประมาณ ห้า Regent เลยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ก็ยังมี Family Mart นะครับ มีพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ด้านหน้าคอนโดนะครับ รถขวักไขว่นะครับ มี Security ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ จาก ปากซอยเข้ามาที่คอนโดก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เดินไม่ไกลมากนะครับ โดย Regent Home วัน เราก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ผมพาไปดูข้างในกันนะครับ Regent Home วัน นี่ก็ยังมี สาม ตึกนะครับ ตึก เอ บี ซี เดี๋ยว คอนโดที่เราจะ รีวิวเนี่ย ก็อยู่ตึก B นะครับ อันนี้นี่คือขายพร้อมผู้เช่าเลยนะครับ ตึก A จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนตึก C นี่อยู่ด้านขวานะครับ ตึก B เราจะอยู่ข้างในนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีที่จอดรถค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับงั้นใครที่มีรถยนต์นะครับ ก็น่าจะหายห่วงเรื่องที่จอดอยู่เหมือนกันนะครับ สามารถจอดได้หลายคันเลยนะครับ เท่าที่ดูนะ ทั้งมอไซค์ทั้งรถยนต์นะครับเนาะเยอะแยะ เยอะอยู่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตึก B นะครับ อยู่ชั้นห้านะครับผม เพิ่นว่าอันนี้ขายพร้อมผู้เช่าเลยนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้รีวิวข้างในห้องนะครับ เดี๋ยวจะแปะเป็นรูปภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ อาคารด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นส่วนกลางนะครับ สระว่ายน้ำกับห้องฟิตเนสจะอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมเนาะ อันนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านชั้นล่างของตึก B นะครับ ก็มีห้องซักรีด นะครับ เป็นประตูคีย์การ์ดนะครับ อันนี้ครับเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางจอดได้หลายคันเลยนะครับ นะ ขนาดห้องนะครับ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ อยู่ชั้น ห้า ตึก B นะครับ อ่านั่นก็เป็นบริเวณส่วนกลางนะครับ มีห้องฟิตเนส แล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับ ภายในคอนโดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเป็นรูปให้นะครับ เนาะเนื่องจากว่าเกรงใจผู้เช่า แต่ว่า ผู้เช่าเนี่ย ถ้าสามารถ ถ้าคนไหนสนใจซื้อและอยู่เองเนี่ยก็สามารถบอกผู้เช่าได้เลยนะครับ บอกล่วงหน้าสักเดือนสองเดือนก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหา นะครับ อันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะครับ นะครับ มีเตียง มีชุดโต๊ะ living room นะครับ โต๊ะวางทีวี มีเครื่องแอร์หนึ่งเครื่องนะครับ มันก็มีโซนครัวนะครับ ครับ โดยสรุปนะครับ ชื่อคอนโด รีเจนท์โฮมวัน นะครับ ตึก B ชั้น ห้า ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ค่าส่วนกลางเดือนละ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ต่อรองได้นะครับ คนในท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถยื่น พี เอ พูฟ ก่อนได้นะครับ ฟรีนะครับผม เนาะ สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Facebook Smart Global Property เลยนะครับ แล้วก็โทรหรือ ไลน์ นะครับ ได้ตามเบอร์นี้ได้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ